ถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับ วันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัวของบางจากนะครับ หรือว่า BCP เรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกวิเคราะห์เลยว่า downside นะจำกัดนะครับ ให้แนวรับที่ 31 บาท ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้เจอกันแนวรับถัดไปที่ 29 บาท 25 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 33 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ 34 บาท 50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของบางจากนะครับปิดที่ 31 บาท 50 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 1.56% ส่วนแซปที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของคอม7หรือว่าคอม7นั่นเองนะครับ รูปแบบของกราฟคุณอภิวัฒน์ว่า เข้าสู่รอบของการฟื้นตัวแล้วนะครับ ให้แนวรับที่ 31 บาท 25 สตางค์แนวรับต่อไปที่29 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 33 บาท ถ้าเกิดว่าทะลุได้เจอกันต้านหน้าที่ 35 บาท วันนี้ราคาหุ้นของคอม7ปิดที่ 32 บาท 25 สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น 1 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 4.03% นะครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook หุ้น Inside และก็ช่อง YouTube หุ้น Inside ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม